แพ็คการ์ดด้วยงบ 50 บาท ไปดูกัน อันนี้ให้แพ็คให้พี่สะใภ้นะจ๊ะแบบฟรีๆเลยอันนั้น50 บาทเราพูดเล่น โอ๊ยแกะยากแล้วเกิดอีแฟมตัวนี้ เอาเป็นอันไหนดีวะ เอาคนเดียวหรือรวมดีทุกคน หรือว่าเอาด้านหน้าดี เนี่ยคนเนี้ย โอ้แต่ว่าก็ใส่ซองใส่ของเราไม่ได้เหมือนเดิมชิบหาย อันนั้นเป็นรวมละกัน ใส่ซองใส่กันจ้า ยังอีก ใส่ซองใส่กันต่อเลยนะคะทุกคน นี่จ้าใส่ซองใส่กันไปเลย อันนี้จะแพ็คให้คนอื่นนะคะแต่ของพี่สาวแท้ๆแต่ของพี่สะใภ้ของกิ่งอยู่ตัวนี้อันนี้ไม่ใช่นะจ๊ะ เป็นกล่องจ้า คนนี้เลยเนี่ย7ครั้ง คือหล่อมากหล่อแบบหล่อมากๆไม่ได้ของแถมกัน สติ๊กเกอร์ ว้าหยิบมา3แผ่น อ่ะหนีบเหนือห้ามึง กาสสุ เอาไปเกาดีกว่าทุกคน ให้ลงไป อะไร แบบนึง นะคะดู เมื่อกี้เสียงแอร์รบกวนนิดนึงนะคน เอาแบบนี้ ของแค่อย่างเดียว แต่ของแถมอยู่ข้างใน ไปดูตอนใส่ถุงกัน คืออากาศอลังการแบบเหลื่อมแบบเหลื่อมๆมาก คือเหลื่อมแบบเหลื่อมมากๆ ไปดูกัน โอ้ยหยิบยากเหลือเกิน เสร็จทุกการ สองอันนี้ บ๊ายบาย